สบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุขุสุคน ทักทายสบายดีเด้อ
ปลาแหล่อะไรผมดูปูนี่
อืม
ปูตัว
บูดบูด
นะฮะแนวมาเกลือปลาก่อน คุณขาเด้อ อยู่พาน้องลูกนะ
พาน้องลงลงขี้ต้มซะเนาะ ณัชชาได้ซะ
พูดเที่ยงละ
อืม โอ้สบาย แม่ไปเลี้ยงงัวน้ำอยู่ตอนค่ำ
บ่
อืมน้องบ่สบาย บายดีป่ะลุง
ไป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  ไหนก่อน
เด็กสิบ่แพ้แหละป้าลุงเอ้ย
เกลือละปลานั่น
เกลือเฮิงปานใด
คือมากินใช่ไหมนะ
เทน ใกล้น้ำไปได้พาน้องตกน้ำได้
เป็ดไปกับลอยน้ำกับกับ
มาชาแลนขึ้นมาอยู่บ่จ้ะเป็นอะไรบ่ได้ถามบ่ ใครแน่นะบ่จ๊ะ แม่เธอหาหยังเนย
เพราะ
โอ้แต่สิได้ กินหลายแท้บ่ไปทางใดเลย
ไม่น่ามาห้ามคุณนะฮะ
ไถ
จะเป็นหอย
อือหือ
โอ้ ย
มันได้ผู้เป็ดเป็ดลูกเป็ดเป็ดมึงเป็ดกับกาบเลยเป็ดกับกาบ
กับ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 กระกับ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 กระกับกับกับ
เฮาน้องบ่แพ้ได้บ่อีหลีพี่น้อง <laughs> ให้ให้น้องยืนโลดเนยยืนในข้างนั่นแหละเออ เออ ให้ยืนโลด
ไม่เคยเดี๋ยวมันนิ่ม
หึ
ไม่เคย เป็นยังเป็นคิว
<laughs>
เป็นอื้ออื้อวะ ให้จดจับบึงกัน
แม่ แม่น้องเนยกับน้องอาชาบ่ได้หา
ไม่อื้ออื้อเลย
ไปแต่ได้หลายแท้เนย
ให้บึงก่อน
บ่
ฮะ
บ่เขาเปิดเพลง
โอ้ยมีลงมีขึ้นวันนี้นะฮะ
ผู้เสื้อดำนะแม่น้องณัชชา สีฟ้านะแม่น้องเนย กำลังหาเห็ดเพาะ น้องณัชชาลงเทียงแล้วพี่น้อง อุ้มน้องไปยังเนยมาโลดนะ เดี๋ยวแม่น้องเนย เสื้อสีฟ้าๆนะพี่น้องแม่แม่น้องเนย สีดำๆนั่นแม่น้องณัชชา
เพื่อเพื่อ
เด้
ขี้งัว โอ้ ขี้งัวติด
เบิ่งผักแล้วเบิ่งหัวใหญ่นะ
ติด
กับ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 มือคงกับผู้
งัวติด
ตอนแรกเขาอยู่ห้าบัวห้าอาบน้ำนะตอนนี้นะตอนแรกคุณเขาสิอาบ หมูหอกเกลือปลานะ บินเห็นเป็ดอยากบินลงไปใส่เป็ดเห็นแม่อยากบินลงไปหาแม่
<laughs> เอื้อยสิไว้ซำใดจ้ะเบิ่งดู ปูไม่ยังยังยังแหละ
น้องน้องเทิงเลยค่ะ
จ้า ว่าปลาดุกกูได้เห็นอะโตมันใกล้ๆ
ใช่ปลาดุกนะ
นี่มาพาน้องมาไกลน้องแล้ว
อืมจะตกน้องแล้ว
เฮ้ยบ่นี่ปากมันนี่เฮ้ยบ่นี่
อุ้ย
เฮ้ยบ่หนวดมันนี่
เห็นเจอุ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเป็ดน้อยผ่ามายังอีก
อืมตุ่มๆนะเนย เน้น
ถ้าเกษตรมันกินจนบ่เหลือเห็นบ่
อืมปลาได้กินน่ะ
ปลาบ่นี่แหละปลาใหญ่ได้นี่ นี่ปลาใหญ่นี่
<laughs> ปลาดุกบ่ยอมไปเนาะคิดว่าฝนตกแห้งๆโอ้ผุดไปนี้แล้วว่ะ
อะไรยังอยู่บ่
เดี๋ยวคุณแม่น้องจ้า
เบิ่งป้าเห็นบอกป้านะ โอ้ยผมมีลงไปหาปลาที่โอ้ยปลายังมีลงไปหาปลา
เนยชักบ่ไหวแล้วปวดแขนแล้วเนยนะ
โอ้ยบินลง
พอล้างมือซะอุ้มลูก
มา ขอมา
โอ้ยยังบินไปหาพ่อนะมะ
ตึ้ม
โอ้
เห็นเลย
แซวๆอยู่ปลาดุกเลย
ใครมาแล้ว ใครมาแล้ว
มันยังออกได้อยู่ว่าปีกมันนะ
อืมเปิดประตูมันออก
มันก็ออกที่เก่ามาแล้วแม่บอกออกกับลูกมันก็มานอนก็ต้องปล่อยแม่มันออกมาแล้วก็แต่ไหลมันไปนอนพุด
ทางน้องถูก
อืม
โอ้ยแรงนะ อุ้ยเป็ดตัวไหนยังเริ่มใหญ่แล้วเป็ดน้อยเฮานะ
ตัวกูเหยียบมันนะ
โอ้เป็นบ่ แรงหันแท้
ไปหามไปไปเกลือน้องใหญ่ไปลูกไป โอ้ จบจวกอยู่
ไอ้น่าเจ้าสิเจ้าสิกัน ช่วยว่านะฮันหนุบจะลอยแค้นให้เนาะฮันเนี่ยมันก็จะเอาอยู่เฮาเฮาต้องเห็นก็อารมณ์แล้วเนาะ เออไม่เอาอารมณ์เลยว่า พ่อเลยเหนื่อยแล้ววะ ป้าบอกกูอับ
ไปไปน้ำน้องพอ ปั๊มนมอยู่ ไปรถเอาไป
ได้ยังนะซาเนย ยังหายังอยู่บ่เนี่ย ไหน หายัง พี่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  มาหาซื้อขนมให้ ใส่ใส่บาตรมื้ออื่น ฟันโอ จักก่อนเถอะนะ
นี่นะบอกให้ลูกไว้นำ
สิบบาท อ่ะถือได้ยังนะซาได้ยัง
นี่มาว่าเดี๋ยว
ฟันโอ ได้ยังเนยได้ยัง เนยก็สิไปซื้อบาตรมื้ออื่น
ให้ออกมานี้เถอะนะ
อ๋อ
ฟันโอนจะฟัน
ฟันโออันละหาติ
โอนจะฟัน
แพ็ค แพ็ค
เหนื่อยจังอย่างหนึ่งสองสามสี่สี่อย่าง
ฮ้อนแต่เด้อากาศ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนนะ ไอ้หอแล้วจะฟัน ก็นั่งไหน เอาลงนี้นะ
สอง สามสิบเอ็ด
ฮอดเถียงนาแล้วพี่น้องเอ้ย ได้อิหยังน้องเนยได้หยังว่าสิไปใส่บาตรนำแม่น้ำ
นี่
ไปได้ยัง
ในสี่อย่าง
ได้ให้เบิ่งดูได้หยัง
กันนี่
เออได้ขนม
อะไรกันนี่
โอ้ เพิ่นก็รู้จักซื้ออีได้
กันนี่
เออได้นมอีก
อืม
ธรรมดาแท้ที่ไหน
เงินเรืออยู่แบบนี้
เดี๋ยว
เรือจะพาเลย
ถ้าบดอยู่สิบสาม
นมจักพันนมน่ะ
นุ่มหาอันนี้ซอง อันนี้
หา
หา
อืม
จะมันหลายอยู่หานะโอ๊ยก้อนนี้หน่อยหนึ่ง
ใส่ใส่ท้องซะ ทุ่งนึงเท่านั้น <laughs> ก็ติบ่ใส่บาท
นี่บอก
เดี๋ยวแต่แล้วเฮ้ยไม่ทำว่าซื่อๆพะโล้ซื่ออยากกินก็กินแล้วแหละ
นี่ กินเลยห่อยาวนะห่อหนึ่ง
อืมใช้ช่องอันนั้นก็พอแล้วแต่
อืม ท้องบ่อิ่มใส่บาตรบ่ได้เด้
<laughs>
อ่ะไป
แหม กินน้ำแล้วเฮ้ยใส่ได้
ก็คือเพิ่นเว้าได้ลูกหลานอยากกินอยากอยู่ก็บ่ให้กินมีแต่สิเอาไปใส่บาตรก็บ่ได้บุญคือเก่าลูกหลานอิ่มเพิ่นยังได้บุญ
อืม เดี๋ยวพอไปลูกกินซะกินให้มันเบิดซะ
หอมได้ไหมนะอืม จะเบิ่งหอมเด้
โอ้ยกินก็กินเถอะเรื่องน้อยย่องกินสิกินน้ำนี่
อืม
หนานมึงลูกกินอ่างน้องเลยจัดการครับไปปุ่นเลย
น่ะ ปุ้นหำปุ้น โหเตรียมโตแล้วเตรียมโตแล้วไป ฮึบขึ้นไป ปุ้นเอ้ยเนย ให้ปุ้นเอ้ยเนยเลย น่ะ ลงมอกะลง <laughs> ไปเอาไปเอามาปลาโลดปลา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 ให้น้องเอ้ย เอามา เอาไม่พอไว้ ปุ้นมา ปุ้นมา ปุ้นเอามาเนยมาให้พอเอามาของเอ้ยเนยนะ เป็นเห็นอะไรอ่ะ
ชาไปเอาข้าวต้มนะไปมากินไปแม่แม่หมอเด้อ
บ่มีมะพร้าวนะซุน
อืมชุดนี้มันข้าว เอามาให้แม่น้ำน้ำเด้อเอามาช่องโคมเด้อ
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย แต่สิกินข้าวกับหยังดอกอันนี้ก็โด
ถ้าอืมแล้วค่ะ
สิ้นก็บ่ทันได้มักซ้ำสิ้นแห้งมาหำก็เด้อ หามักสิ้นแห้งให้ก่อนมาหำก็เด้อ
พอกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงขอบคุณหลายๆเด้
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบายสบายดีค่ะลุง
อ